สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมารับลมด้านนอกนะคะ รับลมจริงๆนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ดูต้นอินทผลัม อันนี้นะคะก็คือลมแรงจริงๆนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยโต เพราะว่าลมแรงมากๆ ตั้งใจจะชวนเพื่อนๆนะคะ ออกไปเดินดูบรรยากาศด้านนอกกันนะ แต่ว่าเจอลมแรงขนาดนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพวกเศษอาหารนะคะ เปลือกผักผลไม้ของเราว่าจะเอาไปใส่เอาไปหมักดินเนาะ แต่ว่า ลมแรงมากๆนะคะ หนาวจริงๆ หยุดประมาณวัน2วันนะคะ ก็จะมีลมแรงแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเข้าหน้าหนาวนะคะ จนทุกวันนี้นะคะ ยังไม่มีก็คือวันเดียวนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะแรงแบบนี้นะคะ แรงมากๆเลย ขนาดยืนอยู่ยังจะล้มค่ะ ต้นมะละกอของเราก็ไม่มีโอกาสได้ติดดอกออกผลนะคะ เจอลมแรงขนาดนี้ แล้วก็สงสารมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นมะเขือเปราะ ไม่ใช่สิ มะเขือเป็นมะเขือลายนะคะ มะเขือลายของเราที่เราเก็บกินอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เข้าปีที่4แล้วนะคะ ก็ไม่ตายนะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเขาจะมีอาการแบบนี้นะคะ คือไม่ค่อย แตกใบ ไม่ค่อยโตนะคะ ถ้าเจอลมแบบนี้ วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมาเดินทัวร์บริเวณบ้านนะคะ รอบๆบ้านเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ที่เราปลูกผักใส่ในกระถางนะคะ ก็ปลูกแค่พอได้กินค่ะ พื้นที่จริงๆสามารถปลูกได้ยาวไปถึงสุดเลยนะคะ แต่ว่า เราไม่มีกำลังพอที่จะ รดน้ำเดินไปรดน้ำนะคะ มันไกลนะคะ มันต้องตักน้ำไปรดทีละถังเนาะ ก็เลยปลูกแค่ที่เราพอที่จะรดน้ำได้นะคะ เพราะว่า ก๊อกน้ำสายยางมันจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ เราสามารถปลูกผักไปจนสุดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ปลูกค่ะ อันนี้เป็นข้าวก้นหม้อนะคะ จะเอาไปให้นกกระทาที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นราวบันไดนะคะ ทางขึ้นหน้าบ้านแล้วก็ทางลงหน้าบ้านของเรานะคะ ก็บางทีนะคะ ก็มานั่งจิบชาร้อนๆนะคะ ตรงนี้นะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ชอบมากๆ เพราะว่าเวลาเรามองลงไปด้านล่าง เราก็จะเห็นวิวสวยๆ ต้นไม้สวยๆ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือลายนะคะ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานเนาะ วันนี้นะคะ ลมก็สงบแล้วเนาะ ก็ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อวานนะคะ ก็มียอดใหม่นะคะ หรือว่าเป็น ใบใหม่นะคะ แตกขึ้นมาบ้าง เห็นไหมคะ ลูกก็เหลืออยู่แค่ลูกเดียวนะคะ ก็พ่อโย่งมาทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีผักขึ้นช่าย แล้วก็มีเผือกนะคะ ปลูกไว้ประดับนะคะ แล้วก็กินได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เหลืออยู่1ถังกับอีกค่อนขวดนะคะ จริงๆเหลือเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ใครมาขโมยนะคะ โดนขโมยไปเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ ตัวนี้เป็น ผักโขมนะคะ ผักโขมสีแดงค่ะ ผักโขมแดงนะคะ ที่เราซื้อมากินนะคะ จากร้าน แล้วเราก็เอา ส่วนรากนะคะ มาทำการปักชำ ก็เริ่มจะเห็นเขา แตก ใบใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะน่าสนใจนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกไม้ประดับนะคะ ที่พ่อโย่งชอบปลูก อย่างเช่นต้น มะละกอเนี่ย ก็ไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพ่อโย่งแกก็ปลูกไว้ประดับนะคะ ก็คือมันสวย ใบมันสวยนะคะ มันเป็นแฉก แล้วก็เป็นพวกเผือกอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนของแม่เจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ เป็นของที่ปลูกแล้วกินได้นะคะ ก็เป็น ชอบเป็นคนที่ปลูกทุกอย่างที่กิน แล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ อันนี้เป็นผักปัง ผักปังที่ เราตัดกิ่งของเขานะคะ มาทำการปักชำ อันนี้นะคะก็ขยายพันธุ์โดยการปักชำเนาะ ก็ปักแค่กิ่งเดียวนะคะ แต่ว่ามัน แตกแขนงออกมาเยอะเลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นมะเขือลายนะคะ มะเขือลายต้นนี้กินบ่อยมากๆ แล้วก็ได้กินทั้งปีนะคะ นี่ถ้าไม่เจอเพลี้ยก็ติดลูกเยอะนะคะ เยอะสำหรับเราเนาะ คือทยอยเก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีขาดนะคะ ต้นนี้ คือได้กินตลอดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะมีใบใหม่แตกขึ้นมานะคะ อันนี้ลูกกำลังติดลูกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรากำจัดเพลี้ยไปนะคะ ก็จะใช้เวลานานมากๆเลยนะ กว่าที่ เขาจะฟื้นตัวนะคะ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่ว่าที่เห็นๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกใบใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ทยอยติดลูกเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นมันนะคะ มันหวานญี่ปุ่นปลูกไว้ใช้ประโยชน์นะคะ กินใบของเขานะคะ แล้วก็ไปใช้แทนใบยะนางได้ค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็น มันเบอรี่นะคะ หรือว่าเป็นต้นหม่อนเนาะ เปรี้ยวมากเลยนะคะ แต่ว่าก็พอได้กินค่ะ ไม่ค่อยดกนะคะ พอได้เก็บกิน ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นนกกระทานะคะ ที่เราเลี้ยงเอาไว้ทั้งหมด 5 ตัวเนาะ ที่เคยถ่ายให้ดูนะคะ 5 ตัว แต่ว่าเขาเปิดกรงหนีไปนะคะ แอบเปิดกรงหนีไปตอนกลางคืน ตอนเช้าไปจับกลับมาได้ 3 ตัวนะคะ เขาอยู่หน้าประตู แต่ว่าอีก 2 ตัวไม่รู้ไปไหนนะคะ คือหายไปเลย 2 ตัวเสียดายมากๆนะคะ แล้วก็มีไข่ให้เราได้กินเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะก็ใช้กล่องโฟมรองด้านล่างเนาะ เพราะว่าเวลานกเขาขี้ลงไปนะคะ มันก็จะอยู่ในกล่องโฟม แล้วก็ เราก็จะได้ขี้ของเขาไป เอาไว้ทำปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยคอก เป็นปุ๋ยหมัก จาก ขี้นกเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ทั้งขี้นกนะคะ ไว้ทำปุ๋ย แล้วก็เรายังได้ไข่นกกระทาไปไว้กินอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปิดกรงให้แน่นๆนะคะ เพราะว่านกกระทาเนี่ยเขาฉลาดนะคะ เขาจะใช้หัวของเขานะคะ ดันประตูขึ้น แล้วเขาก็จะออกไปด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ฉลาดมากๆเลย ฝั่งนั้นนะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านของน้องสาวพ่อโย่งนะคะ ที่แกอยู่กับลูกนะคะ ลูก3คน แต่ว่าแก เลิกกันกับ สามีนะคะ ก็คือหย่ากันแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเนาะ นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็น ของน้องสาวพ่อโย่งหมด ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะมี2ฝั่งเนาะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของแม่ย่านะคะ ส่วนแม่เจี๊ยบเนี่ยจะอยู่ชั้น2 แต่ก็จะมีบันไดลงมานะคะ จะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่ละที่ก็จะอยู่เป็นโซนของใครของมันนะคะ ส่วนชั้น3 เพราะว่าบ้านเราเป็นตึกนะคะ เป็นชั้น 3เนี่ยก็จะเป็นพี่ชายนะคะ พี่ชายแกก็ อยู่กับ ลูกกับเมียเขานะคะ ก็จะอยู่ใครอยู่มันนะคะ จะไม่ได้มาวุ่นวายกัน บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ สวนไม่ใหญ่ สวน แค่เล็กๆ พอให้เราได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะมีต้นอินทผลัม2ต้นนะคะ เราก็จะมี ต้นละมุดนะคะ เราก็จะเป็น ต้นมะนาว แล้วก็ตรงนี้ก็จะปลูกเป็นต้นไม้ พอให้ร่มรื่นนะคะ จุดนี้นะคะ บริเวณนี้เราจะชอบมานั่งดื่มชากันค่ะ กระถางนี้เป็นกระถางเผือกของพ่อโย่งนะคะ พ่อโย่งแกชอบปลูกเอาไว้ประดับนะคะ แต่ว่าของแม่เจี๊ยบเนี่ยจะปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ อย่างผักปังเนี่ยนะคะ เป็นทั้งไม้ประดับนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะประดับด้วย แล้วก็สามารถเอาไปกินได้ด้วยนะคะ อันนี้แค่ปักชำแค่กิ่งเดียวนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นเยอะๆนี่ก็คือปักชำแค่กิ่งเดียวนะคะ เขาก็มีการแตกแขนงออกมานะคะ ยังไม่ได้มาทำการตัดแต่งนะคะ อันนี้ยังเหลืออยู่นะคะ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ลูกหนึ่งมะเขือลาย จริงๆไม่เห็นนะคะ นี่เพิ่งเห็นนะคะ ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว เป็นช่วงฤดูกาลที่เริ่มต้นแตกใบใหม่นะคะ ของมะเขือ พวกมะเขือลาย มะเขือเปราะต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบฤดูร้อนมากๆนะคะ ช่วงฤดูหนาวเขาก็จะไม่ค่อยแตกนะคะ นี่ค่ะ ดอกก็เริ่มมาทยอยมาเรื่อยๆแล้วค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็ติดดอกให้เราได้กินเรื่อยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยแตกใบ อันนี้เป็นหม่อนนะคะ หม่อนลูกเล็กนะคะ ทุกปีดกนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยดก เพราะว่าพ่อโย่งแกมาตัดแต่งใบทิ้งนะคะ เขาก็เลยไม่ได้แตกแขนงออกมาเยอะ ก็คือไม่มีแขนงเยอะนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยติดลูกเยอะเนาะ ก็พอได้กินนะคะ พอได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ